สนับสนุนโดย เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ ชวนคนไทยล่องข้ามศตวรรษ สัมผัสมหัศจรรย์แห่งสยาม กลับมาคุยกันต่อนะครับ ช่วงนี้เราคุยกับคุณหมอกฤษรัตน์ หิรัญยศิริ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุกกันนะครับ คุณหมอกฤษรัตน์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ดูทองจะค่อยๆขยับขึ้นมาได้ทีละนิดทีละนิดช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่เหลือนะคะ ของเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
เออโดยภาพรวมราคาทองคำก็มีการปรับฐานมานานประมาณสี่เดือนนะครับ
อืม
ค่ะ
หลังจากที่ขึ้นไปทำสุดสูงสุดบริเวณ สามหมื่น บาทหรือประมาณ สองพันห้าสิบ เหรียญ
ครับ
ต่อทรอยออนซ์ คราวนี้ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยดอลลาร์เองปรับแข็งค่าขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อไปทำจุดสูงสุดโดยดอลลาร์อินเด็กซ์ขึ้นไปถึง เก้าสิบสี่จุดเจ็ด ราวๆนี้ ในช่วง สามสี่ วันมานี้เนี่ยตลาดคาดหวังในเรื่องของแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจฉบับใหม่
ครับ
นะครับ ก็คือ คิว อี นั่นเองนะครับ แต่ว่าอยู่ในระหว่างของการถกเถียงกันในสภาว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านมาก่อนที่จะเลือกตั้ง
ครับ
โดยทางแดนซี่เนี่ย ทางด้าน speaker ของครับของ House เนี่ยพยายามที่จะผลักดันตัวนี้ออกมา
อืม
ก็พยายามพูดคุยกับมนูชิน แต่ว่าก็ ยังยังล้มเหลวนะครับยังไม่ผ่านไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็โดยภาพรวมๆเนี่ยตลาดยังคาดหวังว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะต้องมีไม่ว่าจะก่อนการเลือกตั้งหรือหลังการเลือกตั้ง
อือฮึ
อืมครับ
นะครับ อันนี้หลายๆฝ่ายก็พยายามผลักออกมาก่อน แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่สำเร็จ
ค่ะ
การที่ราคาทองคำดีดขึ้นมาในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าคาดหวังว่าแผนนี้จะออกครับ
อืม
อือฮึ
ครับ
นะฮะ
แต่ดูทรงแล้ว
ฉะนั้น
ไม่ไม่น่าจะออกตามนั้นไหมครับคุณหมอ
ดูทรงแล้ว
จะทันไหมคะ
น่าจะยากน่าจะเป็นเกมการเมืองมากกว่า
อืม
อือฮึ
ครับครับ
นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์โดยทั่วไปในระดับโลกเนี่ยมองว่า ไม่ว่าใครจะมาหลังเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นไบเดนหรือทรัมป์เนี่ย
ค่ะ
นโยบายการเงินเนี่ยยังคงต้องผ่อนคลาย
อืม
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจถ้าไม่กระตุ้นต่อเนี่ยทางเฟดเองก็บอกพูดแล้วว่า ถ้าไม่กระตุ้นต่อเนี่ยเศรษฐกิจจะขึ้นมาไม่ได้
ครับ
นะครับยังจำเป็นที่จะต้องอัดฉีดช่วยเข้าไปอีกนะครับซึ่งเงินที่จะต้องอัดฉีดช่วยเนี่ยก็คุยกันตั้งแต่ระดับ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญจนถึง สามจุดสี่ นะครับล้านล้านเหรียญ ฉะนั้นไม่ว่าใครจะมาเนี่ยเชื่อว่าเงินตรงนี้จะต้องมีการกระตุ้นไม่ไม่ช่วงปลายเดือนธันวาก็ต้นมกรา
อืม
ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือดอลลาร์น่าจะอ่อนลง
อืม ค่ะ
แล้วก็ทองคำน่าจะเป็นผลบวกในทิศทางขาขึ้นครับ
อืมถ้าแบบนั้นสถานการณ์แบบนี้ นักลงทุนที่ที่ที่สนใจเรื่องทองคำอยู่ ควรจะปรับตัวยังไงครับ มีคนถามเยอะเลยว่า ถือไว้จะขายไหมหรือว่า
อือฮึ
รอจังหวะไหนที่จะเข้าไปซื้อดีครับคุณหมอ
เอ่อทองคำเนี่ยยังถือว่าเป็นทรัพย์สินที่น่าถือครองและน่าลงทุนที่สุดในในช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ
โดยแบ่งพอร์ตประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือ
อืม
นะครับ
ฮึ
มาถือครองทองคำ
ครับ
โดยลักษณะของการค่อยๆทยอยเข้าซื้อ แนวรับของทองคำที่สำคัญตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญในระยะสั้นนะอันนี้ผมพูดถึงระยะสั้น
อืม
ค่ะ
ครับ
ถ้าระยะยาวก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญซึ่งเป็นโลเดิมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่น่าจะซื้อเก็บ โดยที่เราวิเคราะห์ว่าราคาทองคำในสิ้นปีเนี่ยมีโอกาสจะไปแตะบริเวณ สองพัน เหรียญต่อออนซ์
อือฮึ
แล้วก็ปีหน้าน่าน่าจะน่าจะมีโอกาสทะลุไฮเดิม
อืม อืม
และน่าจะมีโอกาสเห็น สองพันสองร้อย เหรียญด้วยซ้ำไป
โอ้โฮ
ครับโอ้โฮ
นะฮะ
ค่ะถ้าเป็นทองไทยล่ะคะอ่ะขอกรอบทองไทยบ้างจะประมาณเท่าไหร่ทะลุสามหมื่นด้วยเลยไหมคะ
ทองไทยเนี่ยบริเวณแนวรับ สองหมื่นแปดพัน เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เข้าซื้อได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ลงไปทำปรับฐานสูงสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพัน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ
ครับ
ฉะนั้นบริเวณ สองหมื่นแปดพัน ต้นๆเนี่ยผมคิดว่าทยอยเก็บเข้าซื้อได้นะครับ
อืม
แล้วก็คาดเป้าหมายว่าไปขายที่บริเวณ สามหมื่น บาทต่อบาททองคำครับ
อือฮึ
ครับ ถ้าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณหมอมองมองปีหน้า แนวโน้มของทองคำจะไปยังไง เพราะว่าสภาพแวดล้อมต่างๆ ดูเหมือนมันก็ยังไม่น่าจะจบทั้งโควิด หรือว่าการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาที่ผ่านไปแล้ว
ค่ะ การเมือง
แต่ว่านโยบายต่างๆ ก็ยังมีผลต่อเศรษฐกิจโลกอยู่ดี ปีหน้าทองคำมองยังไงครับ
ผมวิเคราะห์ตามสถิติกันแล้วกันว่าในปีนี้เนี่ยทองคำน่าจะไปจบบริเวณบวกลบที่
ครับ
สองพัน เหรียญ
ค่ะ
อืม
หรือปรับตัวสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะปีนี้นะครับฉะนั้นปีหน้าเนี่ยภาวะโดยภาพรวมเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นกว่าปีนี้
อืม
แล้วก็ยังมีผลบวกจาก คิว อี ที่น่าจะเพิ่มขึ้นอีกดอกเบี้ยของเฟดก็ยังอยู่ในระดับต่ำนั่นหมายความว่าปัจจัยพื้นฐานยังเอื้อต่อการลงทุนทองค
ครับ
อือฮึ
ำฉะนั้นถ้าเราคาดการณ์แบบ
อืม
แบบสมมติฐานที่ไม่ไม่ไม่มากเกินไปเนี่ยทองคำน่าจะขึ้นไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ในปีหน้านะครับ
อืม ครับครับ
ฉะนั้นถ้าปีนี้จบที่ สองพัน ปีหน้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่สองพันสองร้อยเหรียญครับ
สองพันสองร้อย โอ้โห
อืม
งั้นน่าเริ่มทยอยซื้อตั้งแต่ตอนนี้
ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจอยู่
<laughs> ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ต้อง
อืม
แนะนำ
ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ ที่น่าลงทุนที่สุดในในยุคโควิดแบบนี้ครับ
อ่า
อืมอืม
และก็ลงทุนได้หลายแบบจะเป็น physical จะลงทุนยังไงดีคะออนไลน์กระดาษ future ไปคุณหมอแนะนำว่าควรจะต้องกระจายการลงทุนทองคำยังไงบ้างไหมคะ
การลงทุนในทองคำตอนนี้ก็สามารถเลือกได้ทั้งลงทุนระยะสั้นกลางยาวรวมทั้งการออมทองคำนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ฉะนั้น จะจะเลือกแบบไหนเนี่ยหนึ่งขึ้นกับว่านักลงทุนเข้าใจวิธีการลงทุนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ครับ
นะครับสองเอ่อเข้าใจการบริหารความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ฉะนั้นเรื่องการลงทุนในทองคำเนี่ยมีทั้งเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย
อือหือ
ครับ
เสี่ยงน้อยที่สุดท่านก็เป็นลักษณะออมทอง
อืม
ค่ะ
นะครับคือมีเงินก็ค่อยๆซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะครับตามปริมาณเม็ดเงินที่ท่านคิดว่าแบ่งมาเพื่อลงทุน
อืม ค่ะ
นะครับเพราะการฝากเป็นเงินบาทตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนมันต่ำมาก
ใช่
อืม
ฉะนั้นนักลงทุนก็มักจะหาสินทรัพย์อื่นๆในการถือครองระยะยาวๆนะครับ
ครับ ครับผม
ตอนนี้นักลงทุนที่เข้าใจมากขึ้นเนี่ยก็สามารถซื้อในปริมาณมากขึ้นหรือเปลี่ยนวิธีการลงทุนทั้งเป็นเรื่องของ Gold ออนไลน์
อือหือ
หรือเป็นเรื่องของ Gold Future ในตลาด ที เพ็กซ์ ก็ได้
ค่ะ
อืม
แต่ทั้งหมดทั้งหลายตรงนี้เนี่ยพอเอ่อมีการลงทุนมากขึ้นนักลงทุนก็จะต้องเข้าใจวิธีการลงทุนเข้าใจวิธีการบริหารความเสี่ยง
ใช่
ครับ
ด้วยนะครับเพราะหลายคนก็มาทุ่มตรงนี้ก็เสียหายไปก็เยอะนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงในการลงทุนสำคัญที่สุดครับ
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะรู้จักตัวเองก่อนเนาะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะวันนี้ข้อมูลเป็นประโยชน์มากขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณหมอกฤษรัตน์ หิรัญยศิรินะครับ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุก ที่ประมาณสักถ้าเป็นทองไทยก็
ค่ะ
สองหมื่นแปดพัน น่าเข้าไปลงทุนได้ เพราะมองว่ายังคงน่าจะไปต่อได้จนนั้นจนถึงปีหน้าเลยนะครับ
อือหือ ใช่ค่ะ
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
กลับมาที่